ส่งไลน์ไปมันก็ไม่อ่าน เจ้าหน้าที่ระบบดูด อุ่น อุ่นกระดูกหมู ซื้อมาเหม็นจะตายห่า70 บาท ร้านข้าวแกงแถวเนี้ย กระดูกหมูมันเน่าไม่สด ซื้อ ไข่พะโล้มันก็หวานอย่างกับน้ำเชื่อม ทำกับข้าวไม่อร่อย กินไม่ได้ เนี่ยกินไม่ได้เลย กินไม่ได้คุณผู้ชม สงสัยต้องไปเอาข้าวสารข้าวเปล่าลงมาอุ่นกินไม่งั้นมันกินไม่ได้ โจ๊กอ่ะ พอเราใส่ เต้าหู้ลงไปแม่งก็เค็มแดกไม่ได้ เอาข้าวมาอุ่นเทลงไปอุ่น ไม่อร่อยไง เอาข้าวอุ่น จะกินได้ ข้าว พี่นกบอกว่า แกงพะแนงอะทำให้2 ถุงนะพี่ วันนั้นอะงานเรายุ่งอะ เราก็ให้ลูกจ้างอะ ขึ้นมา เก็บให้ กวนนรินทร์บอกว่าอยากไปทานข้าวไลฟ์สดอ๋อคิดค่าไลฟ์สด 70,000ค่ะไม่ได้ทำฟรีนะคะ มึงอย่านึกว่ามาแดกกับกูแล้วมันไลฟ์สดกูคิด 70,000นะคะ มีค่าตัวค่ะ บางคนไง คิดว่าเอ้ยมาไลฟ์สด กับมัน กูคิดแค่ตัวค่ะจะมาใช้กูฟรีๆไม่ได้ค่ะ เขาบอกช็อก พระเอกซุปตาถูกจับฐานซื้อบริการหลายครั้ง แบนแห่ลอยแพอันนี้ต่างประเทศนะไม่ได้คนไทยนะ ซื้อบริการไม่ได้นะมันผิดกฎหมายเข้าใจยังมันผิดกฎหมาย มันผิดกฎหมาย นี่ต่างประเทศนะไม่ใช่พระเอกไทย อ้าวคนนี้เสียชีวิตแล้วนะคนเนี้ย จุตินันท์ ภิรมย์ภักดีเคยเป็นสวนะคนเนี้ย ตายวันนี้เหรออายุเท่าไหร่ เนี่ยเสียชีวิตแล้วจุตินันท์เคยเป็นสวนะคนเนี้ย เสียชีวิตแล้ว เดี๋ยวดูซิว่าร้อนหรือเปล่า ถ้าไม่ร้อนก็จะอุ่นรอบหนึ่ง อุ้ยลืมเอายาออกเดี๋ยวเราต้องลงไปเปิด กินยาไป3 รอบแล้ววันนี้ต้องกินให้ได้4 รอบ ไม่งั้นมันไม่หายไงรักแร้ที่มันเป็นแผลมีคนบอกทำไมแม่ไม่ใช้สบู่สบู่ไว้ใช้ทำความสะอาด แต่ว่าที่รักแร้แม่แพ้ไง แพ้ไอ้ครีมทารักแร้แพ้มากเลย ยังไม่ร้อนเอาอีกหน่อย ข้าวมันยังไม่ร้อนดี แม่ต้องกินร้อนๆมันจะได้ฆ่าเชื้อโรคไงเพราะว่ากระดูกหมูมันแบบ เหม็นๆอ่ะ มันไม่สดอ่ะเหม็นๆ ไปรักษาอาการที่บอสตัน แคนโบเดีย จุตินันท์ ภิรมย์ภักดี อายุเท่าไหร่เดี๋ยวจะได้ไปซื้อหวยอายุเขา อายุ65 ปีเกิดวันที่9 เมษายน 2565 เดี๋ยวฝากลุงพลซื้อ65 56ซื้ออายุเขา คทาวุฒิวงศ์วิสารขอบคุณค่ะ ก็แดกอาหารที่เหลือแล้วค่ะมันไม่อร่อยตอนเช้าให้เขาซื้อมา ซื้อข้าวแกงแถวร้านนี่แหละ แต่ว่าเจ้านี้มันทำกับข้าวใต้ไม่อร่อยทำแล้วหวานอย่างเดียวไม่มีรสเผ็ด มันคงให้พวกพม่าที่เป็นลูกจ้างอะทำไง พวกพม่ามันก็จะชอบกินหวานไง แกงแต่ละอย่างทำออกมาอย่างกับน้ำเชื่อม ทำออกมาแล้วไม่อร่อยกินไม่ได้สักอย่าง แต่ว่าไม่อร่อยแล้วซื้อมันทำไมมันไม่มีคนขายไง แล้วเราก็รีบ เราก็รีบเราก็อุ่นเนี่ย แกงแม่งเน่าด้วย กระดูกหมูมันน่ะเน่าเน่า กินไม่ได้ ซื้อหมูผัดกะปิพอกินได้แต่กระดูกหมูเนี่ย ผัดพริกแกงอ่ะกระดูกหมูมันเน่า แล้วก็ซื้อ เต้าหู้แบบพะโล้ไข่พะโล้แต่เอาเต้าหู้อย่างเดียวไม่กินไข่ไง ก็หวานไม่มีกลิ่นเครื่องยาจีนเลย หวานอย่างกับน้ำเชื่อมเลย เนี่ย แล้วกระดูกหมูมันอ่ะ เหม็นเน่า ขนาด เอามาอุ่นนะอุ่นอีกรอบยังเหม็นเน่าเลย ประตูน้ำหาอะไรอร่อยหากินยากมีแต่ของไม่อร่อย แพงด้วยแล้วไม่อร่อยด้วย เพราะว่ามันจ้างพม่าทำหมด พม่ามันทำอาหารไม่อร่อยมันทำหวานอย่างเดียว เป็นน้ำเชื่อมอย่างเดียว ไม่ใช่ข้าวหมกไก่ผัดเผ็ดกระดูกหมูคนใต้ไง แต่มันทำไม่อร่อยไงกระดูกหมูมันเน่า ค่าไฟฟ้าขึ้นเหรอ คนจนรัฐบาลเขาช่วยเนี่ย รัฐบาลเขาช่วยนะคนจนเนี่ย ที่ใช้น้อยอ่ะ พัฒพลบอกว่าเจอแม่จะขอกอดสักทีนะ <laughs> มึงไม่กลัวดราม่าเหรอมึง เดี๋ยวเขาหาว่ากูคุกคามทางเพศมึง <laughs> อากูคอฟฟี่มากินข้าวกันลูกรัก มณีรัตน์หวัดดีจ้ะลูกรักหวัดดีจ้าหวัดดีจ้ะลูกรัก นีรดา ก็พรุ่งนี้อ่ะ63เกิด02อ่ะ แล้วก็พอเริ่มไป15ก็64ก็ไม่อร่อยเลย กระดูกหมูมันเน่ามันจะอร่อยไหมล่ะ วันนั้นไปแดกที่บรรทัดทองอ่ะแพงจะตายห่า ของเน่าหมูก็เน่าเคี้ยวไม่ขาดหมักไม่ดีแล้วหมูไม่สดเน่าอาหารก็ไม่อร่อยสักอย่างของกินเล่นอ่ะ ขนาดตากล้องจนๆยังแดกไม่ได้เลย ไม่อร่อยสักอย่างเลยแต่งร้านซะสวยทำเลดีแต่ไม่อร่อยสักอย่าง คทาวุฒิ คทาวุฒิขอบคุณมากนี่แฟนตัวจริงนะ เขาติดตามฉันในวิทยุตั้งแต่ปี40นะ25ปี เนี่ยแฟนตัวจริง พริกหนุ่มมะเขือ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ระบบไม่ดูดละส่งไลน์ไปบอกมันมันก็ไม่อ่านไลน์ ไม่บริกรรม บอกว่าวันที่ 15 จะเข้ามาสอน แล้วจะขอถ่ายคลิปไปประชาสัมพันธ์ ทำไมไม่ทำให้กูขายของได้วันนี้ จ่ายไปแล้ว 29,000 ไง ส่งไลน์ไปมันไม่อ่าน พริกหนุ่มกับมะเขือขอบคุณมาก อยากรู้จังเลยว่าพระเอกช่อง 3คือใคร แล้วก็มีคนมาร้องเรียนฉัน บอกว่าเกี่ยวกับเรื่องแม่มณี ยักย้ายถ่ายเทเงินเป็นพันล้านไปอยู่กับเน็ตไอดอล เน็ตไอดอลคนนั้นตอนนี้รวยมาก ขับรถสปอร์ต เริ่มเอาเงินที่โกงประชาชนออกมาใช้เน็ตไอดอลคนนั้น แล้วก็เลขาของคนดังระดับประเทศ ร้องเรียนฉันมา บอกว่า คนที่เป็นแม่ทีมให้แม่มณีเนี่ย เป็นคนที่มีกระแสอยู่ตอนนี้ แต่ไม่กล้าร้องเพราะกลัวกระแสของเขา โดนหลอกไป 250,000 แล้วนางก็เอาที่พิมพ์มาร้องเรียนฉันอะแคปแล้วส่งไปให้มันดูมันเลยรีบคืนเงินให้เลย รีบคืนให้เลย 250,000 แต่มันขอร้องบอกให้ปิดเป็นความลับห้ามแฉ เขาบอกอยากให้DSI แม่มณีอายุความยังไม่หมดนะ ให้ตามจับ ที่เป็นแม่ทีมทั้งหมด มาดำเนินคดีเหมือนกับ Forex 3D เพราะว่าเงินทองมันยังยักย้ายถ่ายเทไปอยู่ที่เน็ตไอดอล